รายสมาธินี่มีอันตรายเหมือนกัน ถ้าไปไม่ถูกก็มีแต่ความทุกข์เลย ไม่เห็นความเจริญก้าวหน้าของสมาธิ มันก็จะมีแต่อันตราย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรายังเจอความน่ากลัวของสมาธิ สิ่งที่คนเรากลัวที่สุดก็คือการเจริญสมาธิก็คือการเจริญฌานไม่เอาไม่อยากได้ฌาน ฌานปัญญามีอยู่ที่ผู้ใดผู้นั้นอยู่ไกลพระนิพพาน ถ้าไม่เอาฌานก็ไม่มีพระนิพพานเพราะฉะนั้นอาตมาเลือกสอนฌานสมาธิไม่เลือกสอนนิพพานเลย ไม่เลือกสอนวิปัสสนาเลย เราต้องมีพื้นฐานเดินตามอริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิและก็ปัญญา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เคยเจออันตรายจากการฝึกสมาธิเหมือนกัน อย่างเรานี่นั่งไปเองคิดไปเองแต่ละวันมันเสียเวลาเปล่าเด้ มันจะทำให้เรามีความทุกข์ในการเจริญสมาธิ บางครั้งสิ่งที่เรารู้เราเห็นหรือสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกแล้วเราก็ไปร่วมมือกับมันมันจะเป็นมิจฉาสมาธิได้ สัมมาสมาธิคือความถูกต้องในการเจริญในการภาวนา มันจะไปเองไม่ได้แต่ละจุดนะ ญาณของเรายังรู้ไม่ได้ว่าโอ้ จิตเราชอบแบบนี้บ่ มันจะถูกกับที่พระพุทธเจ้าสอนไหมเนาะ ทำไมสิ่งที่เราเห็นมันไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้าสอนเลยเนาะแต่มันมีความสุขกว่าที่เราไปเรียนมา มันก็ไม่ถูกได้ไหมต้องไปให้มันเห็นทุกข์ว่ามันไปให้มันเห็นความสุขได้สมาธินะเดินหน้าไปหาอริยสัจข้อที่หนึ่งคือความทุกข์ นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีปัญหาในการเจริญสมาธิบางครั้งเกิดนิมิตเห็นแล้วรูป เกิดนิมิตเห็นแล้วรูปแล้ว หรือเกิดโอภาสแสงสว่างแล้ว แต่ในไม่ช้าก็หายไป เพราะเหตุใด พระสูตรนี้จำไว้เลยสุดยอดมากสิ่งที่เขาไม่เอามาพูดมาบอกมากล่าวกัน แทนที่จะเข้าใจว่า โอภาสแสงสว่างนี่ทุกคนก็มีไผก็มีนั่งอยู่นี่หลายๆคน แม่เอียนก็มี แม่เกียรติก็เห็น แม่ชี้น้อยก็เห็น สิรออีหยังอยู่กับบ่ฮู้ได้บาดนี้ บางครั้งนิมิตมันเกิดขึ้นมาเห็นรูปแล้วหรือเกิดโอภาสแสงสว่างแล้ว แต่ในไม่ช้ามันคือหายไปก็หน่อยคือเห็นข้าวเดียวก็ได้ เพราะเหตุใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเลย อนุรุทธะถามเลย ท่านพระอนุรุทธะนี่คือเป็นผู้ที่มี จักขุทิพจักขุมีตาทิพย์ พระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนอนุรุทธะเมื่อก่อนตรัสรู้นี่ ยังไม่รู้แจ้งโดยปัญญาอันยิ่งเลยเราเองตถาคตนี่ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่เด้ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมรู้สึกแสงสว่างและการเห็นรูปนี่เหมือนกัน แต่ไม่ช้าเท่าไหร่แสงสว่างจากการเห็นรูปอันนั้นของเรา ย่อมหายไปเพิ่นว่าพระพุทธเจ้านะนะ แล้วมันจะตรงกับเราสอนกับเราฝึกอยู่ไหมนะที่อาตมากำลังพูดอยู่นี่ เห็นแล้วมันก็หายไปเพราะอะไรจิตยังไม่ได้ตั้งมั่นเลย ถ้าจิตตั้งมั่นแล้วมันจะมั่นคงเด้แสงที่เราเห็นนะนะ แสงสว่างและการเห็นรูปนิมิตน่ะนะบางคนเห็น สีนั่นสีนี่น่ะนะทำไมเห็นแป๊บเดียวมันจึงหายไป เราจึงมีความดำริดังนี้ว่า อย่างน้อ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้แสงสว่างและการเห็นรูปนี้รูปก็คือแสงสว่างนั่นแหละเราตรงๆโลด ที่เราเห็นเนี่ยมันคือหายไป มันพอเอใดนอ พระพุทธเจ้าว่าดูก่อนอนุรุทธะ เรานั้นได้มีความรู้ดังนี้ว่าวิจิกิจฉาเพราะอย่าง ที่เราสงสัยว่ามันหายไปไสนอ นั่นคือวิจิกิจฉาเด้อ นี่คือนิวรณ์เด้วิจิกิจฉานี่ สงสัยเด้สงสัยลังเลมันแม่นบ่มันคือหายวะมันคือบ่มาอีกเนาะ จิตของเราคือเกิดความสงสัยแบบนี้จะไม่เห็นอีกเลยเพราะว่านั่นคือนิวรณ์เด้อยู่ไสนอแสงเป็นแบบใดนอนั่งลงก็ได้นี่คือนิวรณ์จะไม่เห็นแสงลมก็จะไม่เห็น แลเกิดขึ้นแล้วแก่เราก็วิจิกิจฉาเป็นเหตุของสมาธิ ของเราจึงเคลื่อน สมาธิมันก็เลยอ่อนลงอ่อนลงมันจึงสิแก่อยู่เรื่อยแต่ว่าอ่อนลงอ่อนลงเพราะยังเพราะมีความสงสัยเด้ หลายๆคนนั่งสมาธิมีแต่สงสัยสงสัยฮอดอาจารย์บ่ได้บัดนี้ หลายๆคนมาในงานสมาธิ โอ้นั่งไปนั่งมาสงสัยไปบ่เว้ยอิหยังมันก็บ่คือเฮาเรียนมาเว้ยนั่งแล้วมันเห็นก็ดีอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้เรียนมาแบบนี้ก็เลยสงสัยพะนะ เห็นน่ะมันดีอยู่แล้วแต่ไปสงสัยกลายเป็นวิจิกิจฉาบางทีนั่งไปนั่งมาอาจารย์บอกว่าไม่ดีแต่สิ่งที่ข้าน้อยไปอ่านมา มันบ่เป็นแบบนี้ข้าน้อยก็เลยสงสัยว่าจักแม่นถือหรือบ่ถือสงสัยฮอดอาจารย์บัดนี้เป็นไปทั่วเด้อบัดนี้ สมาธิของเราก็จะเคลื่อนไป เมื่อสมาธิเคลื่อนแล้วแสงสว่างและการเห็นรูปนิมิตนั้นจึงหายไปได้พอสงสัยเด้สงสัยก็หายวับเลยเฮ้ยแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่สงสัยก็หายเลย เราจะทำให้วิจิกิจฉานี้ไม่เกิดขึ้นมาวิจิกิจฉาคือความสงสัยนะ สิเฮ็ดให้ความสงสัยบ่เกิดขึ้นมาแก่เราได้อีก พระพุทธเจ้าว่านะดูก่อนอนุรุทธะ เรานั้นได้มีความรู้ดังนี้ คือมีอะไรไม่ใส่ใจ ถ้าจะพูดเป็นภาษาสัตว์ก็ อมนสิการมนสิการคือความใส่ใจพิจารณาให้แยบคายนะแต่พระพุทธเจ้าจะอมนสิการคือบ่ใส่ใจบ่สนใจมาก็มาเห็นก็เห็น กำหนดลมต่อไปอย่างสีนะเฮาก็ได้และเกิดขึ้นแล้วแก่เราก็อมนสิการก็คือความไม่ใส่ใจนั่นเองเป็นเหตุ สมาธิของเราจึงเคลื่อนถีนมิทะบานี้ห่วงห่วงเด็บบาเนี่ยมารูปเราได้มานี่สังเกตดีๆนะ ถ้าเราไม่มีความฟุ้งซ่านจำอาตมาไว้ นั่งซื่อๆบ่กำหนดอารมณ์ มันสิมีความง่วงในบาดนี้อยากนอนในมันมีถีนมิทะได้บัดนี้นะ แลเกิดขึ้นแล้วแก่เราสมาธิของเราจึงเคลื่อนอีก คันอยากนอนกับสมาธิบ่เกิด บ่เกิดมันเคลื่อนมันเคลื่อนไปสิ่งที่สะสมมาก็หายไป ความหวาดเสียวแลเกิดขึ้นแล้วแก่เรา มันอยากนอนเด้ สมาธิของเราจึงเคลื่อนอีกบัดนี้ความตื่นเต้นแลเกิดขึ้นแล้วแก่เราอีกบัดนี้ สมาธิ ของเราจึงเคลื่อน เห็นแล้วมันคือเป็นตาญาณแต่คือแสงพุ่นนะลังเทือมันก็ได้เคลื่อน สมาธิเคลื่อนแน่นอน เป็นตาญาณหวาดเสียวแต่นอเพิ่นว่า มันก็เลยเคลื่อนได้บัดนี้ เป็นจังซั่นตัว ความตื่นเต้นได้บัดนี้เห็นแสงแล้วโอ้ตื่นเต้นโอ้เขาหน่อยตื่นเต้นแต่อาจารย์อ่าแลเกิดขึ้นแล้วแก่เราอีก สมาธิเคลื่อนอีกมันตื่นเต้นเด้ถ้าออกสมาธิทำจิตใจผ่องใส สิ่งที่เราเห็นเออมันก็ดีนะเราจะไม่ตื่นเต้นเด้ จำไว้เด้อ ความตื่นเต้นเกิดขึ้นมาแก่เราแล้วสมาธิเราจึงเคลื่อนอีก ความชั่วหยาบแลเกิดขึ้นแล้วแก่เรา สมาธิของเราจึงเคลื่อนทั้งงงทั้งสงสัยทั้งตื่นเต้นทั้งหวาดเสียวเป็นตาย้านมานี่ เกิดความชั่วหยาบขึ้นมาบัดนี้ สมาธิเคลื่อนอีกละบาดนี่เห็นไหมบาดนี้ ความเพียรที่เรา ปรารภเกินไปความเพียรหลายนะ มันเกิดขึ้นแก่เรามีเพียรหลายโพดสมาธิเคลื่อนอีกมานี่ ความเพียรหลายก็เคลื่อนเด้ความเพียรทำให้เจ็บร่างกาย ทำให้ธาตุสี่ปรากฏขึ้นมา ความเพียรที่มันหย่อนไปด้วยบัดนี้แลเกิดขึ้นแล้วแก่เราสมาธิก็เคลื่อนอีกนี่สมาธิอันตรายทุกอย่างเลยถ้าเราไปไม่ถูกทางเราจะไปเองก็ไม่ได้เด้สมาธิโมเมนต์ไปนั่งภาวนาอยู่ผู้เดียวเบิดปีเบิดชาติมันไปบ่ได้เด้พระนิพพานบาดนี้ ตัณหาที่คอยกระซิบแลเกิดขึ้นแล้วแก่เราคอยมักเด้แสงเห็นแสงโอ้ยมักมักมักเกิดความชอบเด้ สมาธิก็เคลื่อนอีก ไปมักกับนิมิตเด้เล่นกับแสงเด้ ความสำคัญสภาวะว่าต่างแล เกิดขึ้นแก่เราเคลื่อนอีก สภาวะเดยินดีในสภาวะเดโอ้เห็นนั่นเห็นนี่เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าว่า สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นแก่เรา สมาธิเคลื่อนอีกเพราะว่าเราไปใส่ใจสภาวะ สภาวะต่างๆมันมีสีสันแล้วมันดึงดูดจิตของเรา ลักษณะที่เพ่งเล็งรูปเกินไปแลเกิดขึ้นแล้วแก่เราไปเพ่งแสงนะไปนั่งเพ่งแสงอยู่นั้น ยิ่งเพ่งยิ่งทำให้สมาธิเกิดความเคลื่อนไหวเพราะจิตของเรายังไม่ได้ตั้งมั่นเด้ จิตยังไม่ได้สว่างเลย ไปดูไปเพ่งเล็งมันนะนะ เมื่อสมาธิเคลื่อนแล้วแสงสว่างและการเห็นนิมิตเหล่านี้จึงหายไปได้จำไว้เด้อสิ่งเหล่านี้ ฟังบ่ทันก็รีบไปฟังใหม่แล้วค่อยถาม เราจะทำให้ความสงสัยเป็นอมนสิการคือไม่สนใจนะนะทีนิมทะตามความหวาดเสียวความตื่นเต้นความชั่วหยาบความเพียรที่ปานลดหน่อยเกินไปหลายเกินไป ตัณหามันค่อยมากระซิบ ความสำคัญว่าสภาวะนี้มันถือบ่ลักษณะที่เราเห็นรูปนี้ เกินไปแก่เราได้อีก ถ้าเราไม่สงสัยไม่งุนเงียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้บ่ต้องตกใจบ่ต้องตื่นเต้น บ่ต้องหวาดเสียวเห็นแล้วก็ปฏิบัติต่อไป ถ้าเพี้ยนหน่อยก็เพิ่มขึ้นมาคันเพี้ยนหลายก็ย่อนลงไป ถ้าคิดว่าแสงมันดีก็ไปยินดีกับมันก็จะเกิดตัณหาได้บัดนี้ยินดีกับแสงเด้ ความสัมพันธ์สภาวะต่างๆก็ตามนั่งสมาธิพอเห็นแสงแล้วเห็นอะไรมากมายได้รูปภาพนั่นรูปภาพนี่เห็นหอดหัวจิตหัวใจเห็นไปเบิดเห็นตับไตไส้พุงเห็นไปเบิดได้บัดนี้ เกิดความสงสัยได้บัดนี้ ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละสมาธิเป็นสิ่งที่ควรภาวนาให้มากเจริญให้มากกระทำให้มากคือพาหุลีพาหุลีกตา เรียนรู้กับลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกเรียนรู้กับมันนี่พึงพิจารณาอยู่เนืองๆว่า เราจะทำอะไรอยู่ให้เป็นมนสิการ คือพระพุทธเจ้าว่ากับอนุรุทธะเนี่ยเป็นยังสมาธิเพิ่นคือตกเพราะว่าเพิ่นใส่ใจแสงตอนที่ยังไม่เจริญ ตอนที่พระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็บ่เข้าใจคือกันยังบ่มีอาจารย์เด้ เฮาเด้ซั่นเฮาสิไปเองได้อยู่บ่แบบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้ายังต้องมีอาจารย์เด้ พอมีอาจารย์แล้วพระพุทธเจ้านี่วิ่งฝึกสมาธิเด้ เพราะว่ามันมีคนสอนสมาธิเด้พระพุทธเจ้าจึงได้บรรลุนั่นนะ มีคนสอนสมาธิพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเจริญแล้วแต่ปัญญาของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ ไปเรียนรู้เอง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองเด้ปัญญานั่นนะ พอมาบวกกับปัญญาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่แล้วมาผสมผสานกับสมาธิบานี้สมาธิที่พระพุทธเจ้า ฝึกมาเป็นสัมมาสมาธิสุดท้ายมาเจริญสมาธิ ก็มีปัญญาหลุดพ้นจากสังสารวัฏตัวบัดนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มากคือการเจริญสมาธิ ฝึกสมาธิให้มันมั่นคง เรียนรู้วาระจิตของตัวเองเพื่อที่จะให้รู้เท่าทันมันดิ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันความคิด เราจะแพ้ความคิดได้นั่งสมาธิแต่ถ้าเราเรียนรู้ความคิดเรียนรู้ความถูกต้องเป็นสัมมาสมาธิสมาธิเราจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเด้บัดนี้ เอาละสมควรแก่เวลาเราจะได้สวดมนต์